โค ปันนา ภะคะวันตังเอ วังกัลยาโน กิตติสัตโตอภุคโต ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโส ภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัตตาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา ติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ หันตมะยังพุทธาภิกิติงกโรมะเส พุทธวา ระหันตวรตาภิกุณาภิยุตโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น สุตตาวิญาณกรุณาอิสมาคตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณ และพระกรุณาอันบริสุทธิ์ โอเตสิโยสุชนะตังกัมมลังวสุโร พระองค์ใดทรงประทำชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน วันทามหังตัมมรณังศิรสาชิเนนตัง ข้าพเจ้าไหว้พระชินสี ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้น ด้วยเสียงเก้า พุทโธโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ปัตตมานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงเก้า พุทธัสสะหัสสมิทาโสวะ พุทโธเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า พุทโธทุกขัสสะคาตาจา วิตาตาจาอิตัสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า พุทธัสสะหังนิยาเทมิสรีรัญชีวิตังอิทัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันตันโตหังจริสามิ พุทธัสเสวสุโพธิตัง ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จะประพฤติตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเจนะ วัฏยังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเมวันตมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังทิทัง ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายวเจตสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเธกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันนาตุอัจจยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวริตุงวพุทเธ เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป หันตมะยัง ธัมมา นุสตินยังกโรมะเส สวากา โต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นธรรมที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิดโอปนะยิโก เป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโปวินโยหิ ติ เป็นธรรมที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ อันตมะยัง ธัมมาปิกิติงกโรมะเส สวากขาตตาทิคุณโยภวเส นะไสโย พระธรรมเป็นธรรมที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณคือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมัคคะปะกะปริยัติวิโมกขเปโต เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพาน ธัมโมกุโลกปัสสนะตถาริธารี เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรม จากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันธรรมหังตัมมารังวรธรรมเมตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้น อันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเข มมุตตมัง พระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ทุติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล่าว ธัมมัสสะหัสสมิทาโสวะ ธัมโมเมสามิกิสโร พระเจ้าเป็นทาสของพระธรรมพระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า ธัมโมทุกขัสสะกาตาจา วิกาตาจยิทัสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ธัมมัสสะหันนิยาเทมิ
สารี
รันจีวิทันทิตัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม วันทันโตหังจริสา มิ ธัมมัสเสวสุธัมมตัง ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จะประพฤติตาม ซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า
เอเต
นะสัจวัชเจนะ วัฏยังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ธัมมังเมวันธมาเนนะ ยังบุญยังปัสสุตังยิทา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเต จะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนวจายวเจตสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยยัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิปันนาตุอัจจยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตเรสังวริตุงวธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป หันตมะยัง สังฆา นุสตินยังกโรมะเส สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว โอโจปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิตังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุนยโย
เป็นสงฆ์
ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขินายโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ หันตมะยัง สังฆาปิกิติงกโรมะเส สัตตัมมะโจ สุปฏิปติกุณาทิยุตโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรม ประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น โยตาปิโต อริย ปุคละสังฆเสโต เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก ศีลาธิธรรมะภวราสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร วันตามหังธรรมริยานักนังสุสุทัง ข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้น อันบริสุทธิ์ด้วยดี สังโฆโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง พระสงฆ์หมู่ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ตติยานุสติฐานังวันทา
มิตัง
เรนะหังข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าว สังกัสสาหัสส
สมิท
โสวะ สังโฆเมสามิติสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า สังโฆทุกขัสสะคาตาจา
วิทาตาจะ
หิตัสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สังกัสสาหันนิยาเทมิสรีรัญชีวิตันทิตัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ วันนันโตนังจริสามิ สังกัสโสปฏิปัน ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จะประพฤติตามซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรังสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัจเจนะ
ปัจจ
ยังสัจจุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา เมวันตมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังหิตา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงทัสสะเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยโลวจายวเจตสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเกตุกัมมังปะกตังมยายัง
ตามหน้า
ที่เพียรอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิคันนาตุหัจยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวริตุงวสังเก เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ ใน การต่อไป
นมัสการพระอรหันต์แปดทิศ